ค่ะวันนี้ศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมิถุนาจะสิ้นเดือนละ เดี๋ยวพาดูผักที่ปลูกไปคราวที่แล้ว มีอะไรมั่ง เริ่มจากตรงนี้ อันนี้สวนผักหน้าบ้าน อันนี้จะเป็นมะเขือขื่น เพื่อนสาวคนไทยให้มา เขาบอกว่ามันอร่อย เนี่ยกำลังงาม ทดลองปลูกแค่นี้ เดี๋ยวถ้ามันงาม แต่ถ้ามันผลดีไม่ใช่มันงามโทษที ถ้ามันผลดีแล้วก็รสชาติโอเค เดี๋ยวปีหน้าเพิ่มพื้นที่ วันนี้ใช้ได้ ปลูกตอนเดือนหกประมาณวันที่สี่ที่ห้าเดือนมิถุนา อันนี้ก็กะเพรากะเพราอันนี้จะเอาไว้ทำพันธุ์ก็เลยปล่อยให้มันแก่ ด้านนี้กำลังงาม อันนี้โหระพา เดี๋ยวดูถั่วถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวพันธุ์นี้กำลังกำลังมีช่อดอกมั้งเห็นอยู่แวบๆอยู่ ตรงไหนนะ ด้านโน้นหรือเปล่าตะปุ่ม ด้านนี้ เห็นตะปุ่มมานิดนึง อันนี้มันจะช้าถ้าเทียบกับฝั่งนี้ ฝั่งฝั่งนี้จะมาเร็ว วันก่อนเห็นดอกอยู่ น่าจะหล่น ฝนตกลมแรง อันนี้ยังยังไม่มา อันนี้ยังไม่มา อันนี้มาแล้ว อันนี้มีช่อดอก นี่ช่อดอก แล้วก็ฝักเล็กๆ นี่ฝักเล็กๆ ฝักเล็กๆ สวย นี่กำลังขึ้นค้าง ปีนี้ให้เวลาเกี่ยวกับการทำค้างเยอะเหมือนกันนะ ไปตัดไผ่ ตัดไผ่ ใช้เวลานานเหมือนกันนะตัดไผ่ เพราะว่า มีดไม่ค่อยคม เลื่อยไม่ค่อยคม ต้องไปเลือกเอาแบบลำที่มันโอเคโอเค อันนี้เอามาด้านนี้ให้มันขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวมันก็จะพันกันเองนี่พันนี้อร่อย น้องแม่บ้านให้มา ทุ่มเทกับการทดลองปลูกถั่วมาเจ็ดถึงแปดปีได้ เนี่ยกว่าจะสรุปพันนี้ อันนี้เป็นพันธุ์สีม่วง ถ้าถ้าถั่วฝักยาวสีม่วง ดอกมันจะม่วง แล้วก็โคนต้นเขาจะจะแบบนี้ สังเกตง่ายๆ ถ้าสีเขียว เดี๋ยวให้ดู สีเขียวจะไม่มี จะไม่มีสีแดงเห็นไหมมันจะสีเขียวล้วน อันนี้นี่นี่วิธีดูสังเกต ถ้าน้องแม่บ้านท่านใด ซื้อถั่วฝักยาวสีเขียว แล้วเห็นก้านอย่างนี้เออสีม่วงแน่นอน ก้านลำต้นก็ทักมาบอกได้ เดี๋ยวปีหน้าจะแยกสี จริง ๆ ก็แยกสีนะ แยกเออแยกขนาดขนาดขนาดไม่ใช่สี ยังสีดำเหมือนเดิม แต่ว่าขนาดไซส์อ่าเซตยี่ห้ากับสิบหกสิบ อ่าสิบห้าสิบหก กับอ่ายี่สิบห้าเดี๋ยวปีหน้า จะแยกสีดีกว่า เพื่อความ ชัดเจนง่ายขึ้น สวย ตรงกลางก็จะปลูก ไอ้กะเพรา ใช้ได้ ด้านนี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบ นี่อันนี้ก็ มะเขือเทศ มะเขือเทศมะเขือเทศส้ม เดี๋ยวเอาออก ให้เขาไปด้านโน้นดีกว่า ให้เขาลงตรงโน้น ให้เขาไปด้านโน้น อันนี้เป็นพริก น่าจะพริกกะเหรี่ยง แล้วก็มะเขือเทศที่ปลูกไปคราวก่อนนี่ อันนี้มะเขือเทศ ทานสด แล้วก็แซม ถั่วพู กำลังออกช่อดอก อันนี้เป็นมะเขือเทศพันธุ์ลูกเล็กๆของญี่ปุ่น ตรงนี้คำนวณพื้นที่ผิดนิดหน่อย เสียดาย นี่ เสียดาย จริงๆมันน่าจะแบบ ให้มันแคบลงเหมือนตรงนี้เนี่ยให้ดูตรงนี้ มันแคบลง เดี๋ยวปีหน้าค่อย ค่อยแก้ไข อันนี้ก็ปลูกมะเขือเทศส้มกับสีดา มีพื้นที่ตรงนี้ขยับไปตรงนู้นมันก็จะได้แบบพื้นที่ปลูกผักอีก เดี๋ยวปีหน้าตรงนี้ก็ สงสัยต้องรื้อรื้อออก อันนี้ ปลูกถั่วอีกสายพันธุ์หนึ่งทดลองว่ามันจะมาไวไหม ด้านนี้ก็จะปล่อยลงก่อน กำลังเพาะว่าจะลงแตงหรือถั่ว หรือจะไม่ลงก็ได้ อาจจะ เวลาถั่วมันลามเครือมันจะเยอะนะ ก็จะไปพื้นที่ทดลองดู ด้านนี้ก็ปลูกผัก เผอิญดินตรงนี้ใช้ดินใหม่ อันนี้เป็นดินแดงภูเขานะ เดี๋ยวประมาณสัก เดือนสิบเดือนสิบเอ็ดสิบสองกระถางที่ใช้ปลูกผัก ที่เป็นดินดินอ่าที่ปลูกผักนะ ก็จะเอามาโรยโรยแล้วก็ผสม แล้วก็จะอัดขี้วัวไว้ ขี้วัวขี้ไก่ไว้ ส่วนมากจะเป็นหญ้าแบบนี้ บางคนคนไทยชอบเรียกว่าหญ้าหางม้าใช่ไหม นี่มันจะมีปัญหา เดี๋ยวให้ดูมะละกอ มะละกอตอนปลูกนะต้นเล็กๆเล็กๆเนี่ยกำลังโตแล้ว ไม่รู้มีช่อดอกยังยังนะ ประมาณเดือนเจ็ดน่าจะเริ่มมี เดือนแปดเดือนเก้าจะเห็นได้ชัด ด้านนี้ก็ลง ต้นอาจิไซหรือไฮเดรนเยียลงปลูกไปถึงโน่นแนวโน้น กะว่าจะทำ เนี่ย ดอกเนี่ย สวย กะว่าจะทำแนวปลูกปลูกไอ้ดอกไม้ มันจะมีกุหลาบมั่งแล้วก็ดอกอินทวามั่ง ซื้อมา จริงๆอินทวาปลูกไปสองปีก่อนแล้วทีนี้ ให้น้องเขามาช่วยตัดหญ้าเขาตัดทิ้ง มันขึ้นอยู่กับสีนะค่าของเอ่อของดินอะ พี เอช จริงๆมันเป็นสีม่วง น่าจะดินอีกมันจะออกเป็นสีแบบนี้ ค่าของดินมีส่วนถ้าปลูกไฮเดรนเยีย สภาพวันนี้เมื่อวานนี้ฝนตก เขาบอกว่าฝนจะทิ้งช่วงนานเหมือนกันนะ เนี่ย ฝนจะเยอะๆช่วงประมาณเดือนสี่เดือนห้ามีปัญหานิดนึง เดี๋ยวจะพาไปดูต้นกล้วย ต้นกล้วยฝั่งโน้น ปีนี้ดีใจมีเวลาให้กับการทำค้างเนี่ย ความจริงชอบแบบค้างถั่วแบบเนี้ย เป็นไม้ จริงๆก็อยากทำยาวลากวันนี้แต่โดยที่ว่าอยากจะทำหลายๆอย่างผสม ไม่เน้นถั่วถ้าเน้นถั่วอย่างเดียวมันก็ไม่ไม่ ไม่ค่อยดีอ่ะการปลูกผักมันต้องผสมผสาน ก็เลยทำเป็นท่อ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 น อ่ะเป็น ความยาวของตรงนี้ประมาณน่าจะสองเมตรได้นะ ความยาวตรงนี้ถึงเนี่ยสองเมตรกว่า แล้วตรงนั้นก็ประมาณเมตรครึ่ง ประมาณนี้ เสียดายลงแมงลักนิดเดียวเองลงแค่ต้นเดียวเนี่ย เวลาทำกับข้าวก็วิ่ง วิ่งออกมาหน้าบ้าน นิดเดียวเอง หลังบ้านก็โอเคนะแต่ว่ามันไกลถ้าเทียบกับหน้าบ้านนิดนึง เดี๋ยว มองภาพภาพเนี้ย ภาพไอ้รวมตรงนี้ ก็โอเค พื้นที่ตรงนี้จะปล่อยว่างปีนี้ ตอนแรกว่าจะลงแตงไทยทีนี้โดยที่ว่าต้นกล้ามันหมด มีปลูกแค่โซนโน้น แล้วก็หมดแล้ว ก็เลยไม่ได้ลง อันนี้ฟักทองยอดฟักทองสวยด้วยอวบด้วยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมดูยอดฟักทอง เดี๋ยวดูไอ้ต้นกล้วย ต้นกล้วย จะให้ดูกล้วย น่าจะเป็นกล้วยป่าญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่รู้ ปลูกเอาใบเห็นไหม สวย เพิ่งจะเห็นช่อดอก อะไรอะไรปีกล้วยโทษที ปีกล้วยปีนี้แหละเนี่ย น่าจะเป็นกล้วยป่า ไหมรู้สึกว่าทรงเหลี่ยมของกล้วยนะเห็นไหม เดี๋ยวนะ ซูมเข้าไป ไม่เห็นเนาะมันจะเป็นเหลี่ยมๆอะ น่าจะกล้วยป่า ไม่ใช่กล้วยน้ำว้านะ กล้วยน้ำว้าน้องคนไทยเคยให้มาปลูกแล้วมันตายอะ มันก่อนก็ เอาใบไปทำกับข้าว เอาใบกล้วยไปห่อหมก ห่อหมกหน่อไม้ สภาพอากาศวันนี้ ตอนนี้อากาศเย็นนิดนึง